ไตไม่ค่อยดีอ่ะคุณหมอจะต้องทานโปรตีนยังไงดีคะ จะเลือกโปรตีนแบบไหน หรือจะต้องลดปริมาณเหลืออะไรยังไงถ้าคุณเป็นไตอยู่คุณก็ต้องลดกันปริมาณโปรตีนลง แต่ถ้าคุณกินน้อยแล้วจะเอาอะไรไปซ่อมแซมอ่ะไตคุณก็ต้องเกิดไตเกิดไตต้องซ่อมแซมเซลล์ต้องซ่อมแซมหลอดเลือดที่มาที่ไตมันก็จะเกิดปัญหางั้นก็คือเขาก็ทางการแพทย์ก็เลยบอกว่าถ้าคุณเป็นโรคไตเริ่มทำงานไม่ดีแต่ยังไม่ถึงล้างไตคุณลดลงเหลือ 0.6 กรัมต่อกิโล แต่ถ้าคุณล้างไตแล้วต้องเพิ่มเลยเพราะว่าเราไม่ต้องห่วงแล้วมันล้างออกไปแล้วนี่ไม่ต้องห่วงว่าไตทำงานหนักแล้วมันใช้เครื่องฟอกไตแทนแล้วคุณก็จะกินเป็น 1.2 ถึง 1.5 ไปเลยอะไรอย่างเนี้ยโปรตีนจากสัตว์มันจะถูกย่อยโปรตีนจากสัตว์สมมติว่าคุณกินโปรตีนจากสัตว์เป็นแอมโมเนียซึ่งแอมโมเนียนะคะมีพิษต่อไตและโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมันทำให้ intrarenal hypertension คือความดันในตัวไตเพิ่มขึ้นไตต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นถึง 70% การศึกษาหลายการศึกษาเลยนะ confirm เป็นเสียงเดียวกันเลยนะเกิดภาวะ hyperfiltration คือแรงดันในท่อไตมันจะมีเป็นหลอดเลือดฝอยๆเป็นหน่วย nephron ในตัวไตอ่ะท่อไตนั้นนะความ pressure ก็เพิ่มขึ้นงั้นโปรตีนจากสัตว์ทำให้เลือดเป็นกรดอีกต่างหากไตต้องทำงานขับกรดเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วแถมพอเลือดเป็นกรดไม่ใช่แค่ไตต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะร่างกายเราก็ต้องมา balance กรดก็ต้องเอาอะไรมา buffer เอาดึงแคลเซียมต่างๆมา buffer ทำให้กรดหายไปกระดูกบางกระดูกพรุนอีกทานโปรตีนให้เพียงพอถึงคุณจะเป็นไตเพราะไตต้องซ่อมแซมไตก็ต้องได้โปรตีนมาซ่อมแซมเซลล์และโปรตีนนั้นควรเปลี่ยนชัดเจนเลยค่ะเปลี่ยนจากแหล่งที่มาของโปรตีนเป็นจากสัตว์มาเป็นโปรตีนจากพืชและถ้าจะเสริมก็เสริมโปรตีนจากพืชที่ปลอดภัยไม่มีน้ำตาลก็เลยผลิตโปรตีนพืชจากเม็ดฟักทองนะคะซึ่งมีกลุ่มวิตามิน B พร้อมนะไม่ต้องไปหาวิตามิน B เสริมเหมือนคุณได้วิตามิน B ทุก B เลยพร้อมเลยนะคะแล้วก็มี B12 พร้อมด้วยนะก็คือแนะนำได้ค่ะว่ากินวันละซองได้คนเป็นโรคไตแล้วไตก็วันละซองนี่ปลอดภัยมากเป็นโปรตีนจากพืช